ก็เรียกว่าประสบความสำเร็จมาก
ก็มาแสดงความยินดีกับน้องหน่อยปนัญชิตานะคะ
ค่ะ
ๆครับผม
สำหรับทุก product ของเขาเลย
เออนะฮะ
มันดีมันอร่อยยังไงบ้างคะในส่วนของของพี่อ้ำเอง
อันนี้หมายถึงโปรตีนหรือโปรตีน
ใช่ใช่ค่ะ
โปรตีนใช่ไหมคะโปรตีนคือเป็นสิ่งที่เราเลือกเองอ่ะมันก็ต้อง
ใช่ค่ะ
อ่า
อร่อยสิ่งที่เราชอบค่ะก็อยากให้ทุกคนลองถ้าใครยังไม่เคยลองนะคะมันก็อร่อยแล้วมันก็ทานแล้วมันก็ไม่ได้อ้วนอย่างนั้นนะคะก็อยากให้ทุกคนลองทานนะคะ
จะมีรสชาติอื่นๆตามมาอีกไหม
กำลังจะมีค่ะอีกสองรสชาติเลยแหละ
อ๋อ
เป็นรสชาติที่พี่อ้ำชอบใช่ไหมฮะ
อ๋อ
ใช่ค่ะทุก
เออ
รสชาติที่เราสามคนว่าโอเคว่าเราชอบแล้วทุกคนน่าจะชอบมากๆด้วยค่ะ
ร่วมกันอืม
ครับพี่อ้ำ
เรียกว่าคือ
test เองทุกรส
ใช่ค่ะ
ครับผมเลือกจากอะไร
ก็ช่วยกันสามคนนี้แหละค่ะ
ครับเลือกจากความชอบมาจาก
ความชอบของเราค่ะว่าเออใครชอบรสอะไรสมมุติว่าแบบแบบชงใช่ไหมคะพูดง่ายๆคือถ้าแบบชงโปรตีนแบบชงเราก็จะให้ทุกคนลองว่า ถ้าชอบตรงกันกับอันเนี้ยทั้งสามคนเนี้ยก็จะเลือกรสนี้ขึ้นมา
พี่อ้ำฝากฝาก ปณิธิตา
คนที่แบบอยากจะ
อีกสามล้าน
ก็ก็ฝากนะคะฝากฝากแบบ
ฝากร้าน
ฝากอ่ะเอาเป็นกลางแล้วกันฝากของปนัญชิตาทุกตัวเลยนะคะแต่แต่ก็อย่าลืมว่าโปรตีนของอ้ำด้วยนะคะ
เลิศอ่ะกลับมาจากฝรั่งเศสค่ะพี่อ้ำ
ค่ะ
ทริปนี้ค่ะเป็นไงบ้างคะ
ทริปนี้เป็นเป็นยังไงบ้าง
โอเคค่ะไปกับเพื่อนๆทุกคน
อืม อ่ะใช่
ได้พักผ่อนสุดๆเลยใช่ไหมครับพี่อ้ำ
จริงๆเหนื่อยมากค่ะเพราะว่าอ้ำอะเดินชมเมืองตลอดเลยอะค่ะ
กิจกรรมเยอะมากพี่อ้ำแบบ
อ้ำเหนื่อยมากค่ะอ้ำต้องตื่นเช้าแล้วก็ ออกไป มันจะแต่งตัวเนาะผู้หญิงก็จะแต่งตัวแล้วก็จะออกไปข้างนอก
ค่ะ มีบางที่พี่อ้ำไม่ได้เดินนะครับพี่อ้ำขี่หลัง
ขี่ทุกคนค่ะคะไม่ใช่แค่
เออ
ยกเว้นผู้หญิงไม่ได้ขี่
อ๋อ
แต่มีชอบคนชอบ concentrate อะไรอย่างเงี้ยไปโฟกัสกับบางคนอย่างเงี้ย
เออ ช็อตนั้นมัน มันดี
อ๋อ แล้วยังไงดีล่ะครับพี่อ้ำ
คือคือทริปนั้นเป็นทริปคนโสดจริงไหมคะพี่อ้ำ
จริงหรือเปล่า
มีใครโสดไหม
พี่แหวนไม่โสดเนาะใช่
เออพี่แบบ
อ๋อแต่เขาแซวว่าส่วนใหญ่โสด
เออ
อ่ะโสดส่วนใหญ่ทุกคนโสดค่ะ
เออ
เออ
แล้วพี่อ้ำอะฮะ
โสดสิคะโสดจริงๆโสดจริงๆเลย
เออ
เออแต่หลายคนก็จับตามองกับไฮโซ
แบบคนไปโฟกัส
อืม
ก็เป็นเพื่อนกันมานานแล้วไม่รู้ว่าทุกคนเคยเห็นหรือเปล่าเคยไปเที่ยวมัลดีฟส์ด้วยกันเคยไป ญี่ปุ่นด้วยกันสกีด้วยกันหลายปีที่แล้วแปดเก้าปีที่แล้วก็ ไปกันบ่อยแล้วค่ะแล้วเขาก็รู้จักกับเอ่อคนที่อ้ำคุยเมื่อก่อนทุกหลายๆคน
แต่กลับมารอบนี้คน concentrate เยอะไปหน่อย ถูกไหม
กับ moment
เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าอ้ำไม่มีใครด้วย
เออ
พี่พี่อ้ำได้คุยกับกับกับทางไฮโซลินไหมครับหลังเป็นข่าวเพราะว่ามันเป็นไวรัลมากเลยพี่
ก็คุยกันที่นั่นนะคะ
ค่ะ
คือเราไม่ได้คุยไม่ได้โทรคุยกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อาจจะเป็นด้วย moment อะไรเงี้ยค่ะพี่อ้ำแบบว่ามันดูน่ารักกุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ยค่ะ
มันน่ารัก
อ้ำน่ารักกับเพื่อนทุกคน
เออ
จะเชียร์ขึ้นไหมครับพี่อ้ำรอบนี้
เออลุ้นขึ้นไหมคะ
ไม่ค่ะเป็นเพื่อนกันจริงๆนิว
อ๋อ
พี่ยุ้ยพี่ยุ้ยอ้ำไม่ชอบคนนี้เลยอ่ะ พี่ยุ้ยคะ
ไม่ถามแทนว่าคนเชียร์เยอะแต่ว่าจริงๆพี่อ้ำ happy กับชีวิตโสดถูกต้องไหมพี่อ้ำ
คือตอนนี้ไม่ได้คิดอะไรเลยเพราะอ้ำปิดกล้องสองวันแล้วก็ไปเที่ยวเลยคือตอนนี้เป็นเวลาที่ผ่านมาได้พักผ่อนจริงๆเต็มที่สักทีแต่
ค่ะ ชาร์จแบต
ใช่หลังจากนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ที่ผ่านมาคืออ้ำไม่สบายมาเป็นเดือนแล้วเป็นหวัด
อืม
แสดงว่าตอนนี้คือให้เวลาพักผ่อน
แพ้
เป็นภูมิแพ้หนักมากกับทุกวัน
ให้เวลาตัวเองกับการพักผ่อน
กับการดูซีรีส์จีน
กับการโอ
แสดง้ว่าตอนนี้ติด
ร้อยกว่าตอนเหรอพี่อ้ำ
โอ้ย ดูจนปวดหลังอะค่ะ
ดูยาวเลยไหมครับมาราธอนเลยไหมครับ
อ้ำชอบมากตอนนี้อ้ำลงจากกำแพงเมืองจีนไม่ได้เลย
มันมันดียังไงครับกำแพงเมืองจีนโอ้
เขาหล่อมาก
เรื่องเรื่องอะไรคะเรื่อง
ใครคะ
อินกับใครเป็น
โอ๊ย
อะไรคะ
พิเศษ
ชอบหลายไม่เอาไม่พูดหรอกชอบหลายคนเลยค่ะ
โอ้
ทำไมถึงชอบซีรีส์จีนนะครับพี่
คือเราก็ดู
ไปเข้าวงการ
อ้ำชอบดูกำลังภายในไอ้ชอบดูเทพเซียน
อ๋อ เออ
คือมันเป็นสิ่งที่เออชอบดูเทพเซียนแบบ
ปล่อยพลังได้เงี้ยโอ้
อะไรอย่างเงี้ยอ้ำชอบอ้ำชอบรู้สึกว่ามันแบบมันไม่เครียดดีอะค่ะ
อืมอืม
อยู่ๆไป
ไม่ชอบดูหนังรักไม่ชอบแบบคาดหวังว่าเอ้ยทำไมเราชีวิตเราไม่เหมือนเขาไม่ชอบดูหนังดราม่าไม่ชอบรู้สึกทำไมต้องดูเศร้าๆด้วย
อ่า ก็ดูปล่อยพลังไปเลย
ดูแบบพลัง
เออ
อยู่ๆไปเข้าวงการนี้ได้ยังไงครับพี่ครับซีรีส์จีน
เข้ามานานแล้วค่ะแต่ด้วยความที่ทำงานมันก็เลยไม่ได้มีเวลาดูต่อเนื่องตอนนี้ว่างแล้วก็ดูต่อเนื่องกันไปค่ะ
อืม เลิศ
อุ้ยอย่างนี้อยากจะเล่นแบบละครแบบกำลังภายใน
ยาว
เป็นแนวนี้ไหม
เลย
เออไม่ไม่ไม่โหด
แค่ขอ
ขึ้นสลิงอะไรอย่างเงี้ย
อ้ำแค่ขอชื่นชมแล้ว
แต่พี่อ้ำไม่ท้อใจใช่ไหมครับแบบเรื่อง
ขอเป็นผู้ชม
ๆมันหลายตอนมาก
หนึ่งก็ร้อยตอนอะไรเงี้ย
เออ
หกสิบตอน
ค่ะ
ตอนหลังๆเขาก็เหลือสามสิบสี่สิบตอนแล้วค่ะไม่ไม่มาก
มีมีรีวิวสำหรับมือใหม่ไหมคะที่จะเข้าวงการนี้
อ้ำก็จะแนะนำเพื่อนนะคะแต่คนอื่นเราก็ไม่รู้รสนิยมมันนะว่าจะเหมือนกันไหมอะไรเงี้ย
เออ เออ
ค่ะ
เห็นว่าโทรมาหวีดกับเพื่อนสนิทตลอดเวลาว่าคนนี้หล่อมา
<laughs>
ก
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่
นอนก็เพ้อตื่นเพ้อ
เออ
แสดงว่าติดจริงอันนี้
ทำอะไรก็เพ้อ
ติดจริง เลิศเออ
แสดงว่าตอนนี้คือทั้งใจให้กับผู้ชายเชื้อสายจีนเท่านั้น
หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าพี่อ้ำมี moment นี้
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้ดันไปจีนอยู่ค่ะแล้วลงไม่ได้เลยค่ะ
เชื่อค่ะ
นะคะขอบคุณ
เออ
เดี๋ยวขออีกเรื่องหนึ่งนะคะพอดีว่ามันมีกระแสข่าวอาทิตย์ที่แล้วอะค่ะกับพี่อาทิตย์ริวอะไรอย่างเงี้ยที่แบบพูดถึงเรานิดนึงอะไรเงี้ยจากกระแส
อ๋อค่ะ
หลายคนก็แฟนคลับก็แบบว่าไม่ค่อยโอ
ค่ะทราบแล้ว
ออกมาปกป้องพี่อ้ำ
เคอะไรอย่างเงี้ยพี่อ้ำ
คือค่ะ
ส่วนตัวรู้จักกันไหมคะ
พี่อ้ำพี่อ้ำทราบข่าว
เออรู้จักเขาเป็นเพื่อนกับนัท
ค่ะ
ทราบข่าวแล้วค่ะนัทก็ส่งข้อความมาว่าริวฝากขอโทษมาอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆเราไม่ได้สนิทกันมากแต่ก็คือเรียนที่เดียวกัน
อ๋ออ๋อ
คิดว่ารุ่นเดียวกันเพราะเคยเจอกันด้วยค่ะ
ค่ะ
ก็มีการอาจจะมีการพูดคุยกันบ้างแต่อาจจะไม่บ่อยเพราะมันผ่านไปยี่สิบ
หลายปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปีแล้วอะซึ่งมันก็นานมากๆแล้ว
เราไม่ได้ติดใจอะไร
ไม่ติดใจเลยค่ะ
ทางทางทางพี่นัทได้ได้ได้พูดคุยยังไงบ้างไหมครับเพราะว่าเห็นบอกเป็นเพื่อนพี่นัทใช่ไหม
ใช่พี่นัทก็ส่งข้อความมาอะไรอย่างเงี้ยว่าริวฝากขอโทษนะอีกเราก็บอกว่าเขาลง เฟซบุ๊ก นะว่าริวฝากขอโทษเนี่ย
มันแค่นั้นก็จบ
แฟนคลับก็ออกมีแฟนคลับออกมาปกป้องเราเยอะมากพี่พี่
เออ
บางทีแฟนคลับยังไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยพี่อ้ำ อยากจะอธิบายอะไรไหม
อืม ก็ เราอ้ำว่าเราควรให้กำลังใจเขาเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ อ้ำก็ไม่อ้ำจะพูดเรื่องคนของเราได้ไงอะ
เออเออ
ก็คือพี่อ้ำไม่โกรธแหละ
แต่ไม่โกรธไม่ได้โกรธ
เอาไม่ได้โกรธเลย
ไม่ติดใจเนาะ
เอาไม่ได้ติดใจเลยคือเราอะเพื่อนของเพื่อนอ้ำอะก็รู้จักเขาอยู่แล้วคือกลุ่มมันก็มันเห็นเห็นกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะไม่ได้สนิทกันมากแต่เราก็เจอกันที่มหาลัยค่ะแต่มันเรื่องผ่านยี่สิบกว่าปีแล้วก็เลยไม่รู้ว่าเราเคยเรียนวิชาอะไรกันบ้างสาขาอะไร คือถามเรื่องนี้อ้ำจำไม่ได้เลย
โอเค โอเค
แต่อ้ำไม่ได้โกรธค่ะ
ได้
โอเคขอบคุณค่ะพี่อ้ำ
โอเคครับ
อ่า
อะไรอีกอะ
ไม่ใช่จะบอกว่าพรุ่งนี้วันเกิดพี่ออนเอา record สิพรุ่งนี้วันเกิดพี่ออนเนี่ยเขาเป็นแฟนคลับพี่อ้ำ
อวยพรนางหน่อย